สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar นะครับในวันนี้นะครับจะเป็นตอนที่สามที่เกี่ยวกับมวยบล็อกตอนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูในสองตอนแรกนะครับรวมไปถึงตอนที่อารัมภบทความมั่วนิ่มของเขมรนะครับก็ไปย้อนหลังดูกันได้นะครับเพื่อความประติดประต่อของเนื้อเรื่องนะครับแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะจากตอนล่าสุดนะครับที่แอดมินทิ้งท้ายระเบิดลูกเบลเลอร์นะครับว่าลุงแซนซุปเปอร์ไซย่าร่างทองมวยบล็อกตอนั้นนะฮะเป็นจุดเปลี่ยนการบิดคำนะครับคำว่าบกตที่เป็นชื่อวิชาการต่อสู้ด้วยกระบองเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นชื่อวิชามวยนะครับเป็นการเปลี่ยนแบบหน้ามึนหน้าหนามากอะ แล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นได้นะครับทำให้คนในประเทศนั้นไปหลงเชื่อกันหมดนะฮะซึ่งก็น่าจะมีแรงผลักดันปริศนาในประเทศด้วยแหละไม่งั้นคงไม่ไปถึงยูเนสโกได้นะในวันนี้นะครับผมรวบรวมมาให้ดูนะครับว่าในประเทศเขมรนั้นมีคนโต้แย้งมีคนเถียงตอกหน้าลุงบ้างไหม ในวงการศิลปะการต่อสู้ของเขมรเขาว่ากันอย่างไรบ้างนะ อันดับแรกนะครับผมขอเอาท่านมหาศาสดาต้นท่าต้นธรรมตะลุงขึ้นก่อนเลยนะฮะซึ่งนำข้อมูลอื่นๆมาประกบไปเรื่อยๆนะให้ดูเข้าใจง่าย โดยตะลุงบอกว่าบกแปลว่าทุบหรือชก ตอหรือโตเนี่ยแปลว่าสิงโตรวมกันก็คือชกหรือทุบสิงโตเป็นวิชาที่สู้กับสิงโต เป็นวิชาการใช้มือเปล่านะฮะแล้วก็มีโม้ต่อๆมาด้วยนะว่าเฮ้ยในมวยบกตของแกเนี่ยก็มีการใช้อาวุธต่างๆด้วยนะเว้ยถ้าเอาในความเป็นจริงที่เป็นไปได้ก็ต้องบอกว่าเป็นไปแทบไม่ได้นะครับเพราะว่าสิงโตไม่ได้มีอยู่จริงในภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็การที่จะเอาชนะสัตว์ป่าที่ดุร้ายด้วยมือเปล่านั้นเป็นไปได้ยากนะ ถ้าสิงโตไม่ง่อยแดกหรือว่าปริโอแดกไปก่อนเนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะแล้วตะลุงนี่เล่ามาอย่างกับตาเห็นนะครับซึ่งก็หลุดโลกสู่ความเวิ้งว้างว่างเปล่าอันไกลโพ้นไปแล้วอ่ะมีการอ้างอิงภาพสลักที่นครวัดแบบเป็นวรรคเป็นเวรมากอ่ะผมก็ยังแปลกใจนะว่าทำไมไม่มีการสลักคำว่าบกตเป็นภาษาเขมรที่หินไปเลยนะ สลักที่หินไปเลยสลักที่กำแพงไปเลยถ้ามีจริงอ่ะสำคัญจริงในประวัติศาสตร์สักขนาดนั้นก็คงสลักมานานแล้วล่ะส่วนอันดับสองที่จะเอามาเทียบนั้นก็คือพีลำลูกศิษย์ตัวแสบนี่เองครับที่ผมจับโป๊ะได้นะถูกแต่งตั้งเป็นครูมวยประจำที่เสียมเรียบนะฮะแล้วก็บอกเรื่องราวไว้ว่าตำนานคำว่าบคตนั่นก็คือคนมีอาวุธทิ่มไปที่คอสิงโตนะครับมาถึงจุดนี้นะครับผมแยกอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่ามวยกับอาวุธสิ่งที่พีลำพ่นออกมาลับหลังตะลุงเนี่ยมันย้อนแย้งครับชนิดที่เสมือนกับตบปากใส่อาจารย์ตัวเองจนเลือดกบปากอ่ะแล้วพีลำก็อาจจะคอยตามเรื่องท่ามวยต่างๆเนี่ยมาจากภาพสลักที่นครวัดเหมือนกันนะก็น่าจะอยู่แก๊งเดียวกันนั่นแหละก็ขอลงแบบนี้ไปก่อนอันดับสามนะครับพจนานุกรมเขมรนะครับบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าบคตเนี่ยเป็นชื่อวิชากระบองสั้นนะฮะแล้วก็ไม่ได้อ้างอิงภาพสลักที่นครวัดแต่อย่างใดนะว่ามีความเกี่ยวข้องกันส่วนอันดับสี่นะครับผู้ที่ใช้ชื่อว่าปีแอร์ปารีสนะฮะเป็นกลุ่มผู้ศึกษาวิชาเขมรนะฮะอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับตัวย่อในองค์กรเขาก็คือ เอฟ เอ เอ็ม เค เขามีการตามหาความจริงของวิชามวยบคตนะครับซึ่งก็สรุปออกมาเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนนะครับว่าบล็อกแปลว่าต่อยโตแปลว่าสิงโต แต่เขากำกับไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าต้นกำเนิดมวยบล็อกคตอนั้นคือการต่อสู้กับสิงโตนะบล็อกคตอมีความหมายในพจนานุกรมภาษาเขมรนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็อธิบายว่าเป็นไม้สั้นที่เราเอาไว้ใช้ต่อสู้กับไม้ยาวหรือเอาไว้ป้องกันตัวเนี่ย วิธีการต่อสู้ด้วยไม้สั้นเนี่ยเรียกว่าบล็อกคตอเป็นวิชาเขมรโบราณอยู่ในกลุ่มวิชาที่ชื่อว่ากบากุลโบราณเขมรซึ่งคนฝรั่งเศสท่านนี้นะครับที่ศึกษาวิชาของเขมรโบราณเนี่ยก็สรุปออกมาว่าเป็นการใช้อาวุธนะแล้วก็ท่านนี้ก็ไม่ได้อ้างอิงไปถึงภาพสลักที่นครวัดแต่อย่างใด อันดับห้าจาก Black Belt Magazine นะครับซึ่งเขามีเว็บไซต์ด้วยนะฮะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้มีการลงเรื่องราวของบกตไว้นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของตาแซนเนี่ยแหละเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะฮะเขามีการกล่าวถึงปัญหาในวงการศิลปะการต่อสู้ของเขมรนะครับเนื่องจากว่ามีลุงปากเก่งคนนี้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็มีครูมวยหลายๆคนนะครับขอแยกตัวออกมานะครับจากสมาคมวงการต่างๆของเขาเนี่ยหนึ่งในคนที่แยกตัวออกมานั้นครับชื่อว่าครูชาญบุญเทืองซึ่งผู้เขียนในเว็บได้เล่าว่าครูชาญบอกว่าบกตไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้เขมรที่แท้จริงซึ่งครูชาญบุญเทืองก็คือคนคนนี้นะครับแกได้ออกมาสาธิตการใช้อาวุธของเขมรโบราณด้วยนะแล้วก็แกก็บอกว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยเรียกว่ากระบองคู่ที่เรียกว่าบล็อกคตอ
ដែលជាចំនួនគ្រូទីពីរនេះដែលហៅលបុកតោហើយលបុកតោមកជំនាន់ក្រោយយើងហ្នឹងគឺជាដំបងមួយគូ។
อันดับหกนะครับจาก Black Belt Magazine เช่นข้อห้านะมีครูมวยแยกตัวออกมาอีกหนึ่งคนนะครับชื่อว่าลอสเซเลนะฮะเขาก็มีปัญหากับตะลุงแซนนี้เช่นกันนะครับแล้วครูคนนี้ก็บอกผู้เขียนนะครับว่าบกตตามพจนานุกรมเนี่ยเขาหมายถึงอาวุธไม้ไผ่ปลายแหลมสั้นๆสองอันที่ติดท่อนแขนได้ใช้สำหรับการสกัดกั้นการโจมตีนะฮะแล้วก็ด้วยเหตุผลนี้เองครับครูลอสเซเลคนเนี้ยจึงไม่เห็นด้วยกับตะลุงแซนนะครับแล้วก็ลอสเซเลก็บอกว่าบกตเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อของศิลปะการต่อสู้ในสารบบของเขมรเลยอันดับเจ็ดนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะที่ห้องประชุมสนามกีฬาแห่งชาติกรุงพนมเปญนะครับครูท่านหนึ่งที่ชื่อว่าครูพุ่มนาคลีนะครับเป็นหนึ่งในผู้ทรงคุณวุฒิวิชาโบราณเขมรเนี่ยแล้วก็ครูอาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยที่อัดกันแน่นเต็มห้องประชุมไปหมดเขาออกมาถกกันอย่างเผ็ดร้อนเลยนะครับโดยในหัวข้อการประชุมนะครับสองวันติดนี้เลยก็คือศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของเขมรมีอยู่หัวข้อหนึ่งครับที่มีการถกสรุปประเด็นกันขึ้นมานะครับนั่นก็คือมีการยืนยันระบุถึงบล็อกคตอนะครับว่า คืออาวุธไม้ไผ่ปลายแหลมมีด้ามจับแล้วก็ไม่ได้เป็นชื่อศิลปะการต่อสู้มือเปล่าของเขมรนะโดยครูพุ่มนาคลีเนี่ยก็เอาของจริงมาให้ดูด้วยนะครับบนโต๊ะประชุมเลยนะครับ
ភាសាបាលីអានថាលកុលតោទៅរបស់យើងហ្នឹងគេថាលបុកតោខ្ញុំមិនដាក់លបុកតោបានតែឈ្មោះដែរស្នៀតអត់ដែរ។
แล้วก็ในเว็บในเพจอะไรต่างๆในประเทศไทยในขณะนี้ก็มีคลิปครูพุ่มนาคลีเนี่ยทำท่าสาธิตเทคนิคการต่อสู้ต่างๆเอามาลงนะครับซึ่งผมก็ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์ถึงลีลาการสาธิตนะครับว่ามันใช้ดีใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรนะครับก็ขอข้ามไปนะ แต่ว่าคนไทยเราก็ลงคลิปตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับว่าครูเขมรคนเนี้ยโชว์มวยบล็อกคตอคนไทยก็เลยคอมเมนต์เละเลยนะครับทั้งที่ความจริงนะครับครูท่านนี้นะครับสาธิตสิ่งที่ไม่ได้เรียกว่าบล็อกคตอนะครับและท่านก็เป็นคนที่ยืนยันในสังคมเขมรในการประชุมเนี่ยนะว่า บล็อกคตอแล้วความจริงก็คือเป็นชื่ออาวุธไม้เนี่ยแหละ ก็ถือว่าเป็นคราวซวยครับโดนหางเลขโดนอานุภาพบุญบารมีเศษแสงออร่ามวยบล็อกคตอเข้าไปนะครับทำให้คนไทยด่าเขาแบบไม่รู้ตัวเลย อันดับแปดนะครับจากข้อมูลหน้าเว็บ Khmer Kickboxing World Press นะฮะระบุว่าคำว่าบล็อกคตอเนี่ยบกแปลว่าการต่อสู้หรือศิลปะการต่อสู้โตคือราชสีห์สิงโตหรืออำนาจกล่าวโดยย่อทั้งคำนะครับมีความหมายว่าศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดหรือแข็งแกร่งอย่างราชสีห์สิงโต ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำเปรียบเปยเป็นคำอุปมาอุปไมยในเชิงยกย่องวิชานะครับแล้วก็ในเว็บก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงอ้างอิงไปถึงภาพสลักในนครวัดแต่อย่างใดนะจากการสรุปตรงนี้มาให้เห็นทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีอยู่สามหมวดหมู่นะฮะ แล้วก็มาดูนะครับอันดับหนึ่งก็คือบล็อกคตอนั้นเป็นชื่อศิลปะการต่อสู้มวยนะฮะโดยมีประวัติการเกิดก็คือสู้กับสิงโตเนี่ยแหละก็มีลุงเนี่ยโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวในกลุ่มข้อมูลนี้เลยนะกับสองก็คือเป็นชื่ออาวุธกระบองสั้นนะฮะตามพจนานุกรมเขมรระบุไว้นะ แล้วก็มีครูท่านอื่นๆนะครับก็มาระบุย้ำอีกทีนึงแล้วก็ รูปทรงนั้นยังสรุปไม่ได้นะครับว่าหน้าตาที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร แต่ละคนที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับต่างคนก็ต่างควักต่างงัดของตัวเองออกมาคนละแท่งสองแท่งนะฮะรูปร่างแตกต่างกันไปหมดเลยอ่ะ กับสามก็คือเป็นคำอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบนะครับว่าวิชานี้แข็งแกร่งดุจราชสีห์สิงโตโดยไม่มีการระบุนะครับว่าเป็นวิชามือเปล่าหรือเป็นวิชาอาวุธ พอจับแยกกลุ่มมาตามนี้นะครับเราก็พอจะเห็นอะไรบางอย่างได้แล้วนะครับว่าในด้านความเชื่อของครูผู้ทรงคุณวุฒิในวิชาต่างๆของเขมรเนี่ยเขาเชื่อคำว่าบล็อกคตอคืออะไรนะซึ่งผมไม่ได้หมายถึงว่าหัวข้อไหนมีคนถือหางเยอะจะกลายเป็นความจริงมากกว่านะขนาดมีคนเชื่อว่ามันเป็นอาวุธกระบองสั้นน่ะก็ยังมีรูปทรงแตกต่างกันเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดมันมาในแนวทางนี้จริงๆที่ครูหลายๆคนบอกว่ามันคือชื่ออาวุธมันไม่ใช่มวยนะเว้ย ถ้าเอาประชาธิปไตยนับคะแนนก็ข้อสองเนี่ยกินขาดเลยนะรูปร่างหน้าตาของอาวุธโบราณเขมรที่ชื่อบล็อกคตอที่แท้จริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรวิเศษขนาดไหนเนี่ยไม่รู้ได้หรอก แต่จากความเหมือนในแต่ละคนที่กล่าวออกมานะครับว่าน่าจะเป็นอาวุธสั้นเป็นลักษณะกระบองใช้ทั้งสองมือเป็นอาวุธคู่ ถ้าเป็นตามนี้จริงนะครับเป็นการบ้านของคนเขมรนะฮะครูมวยคนเขมรคนอื่นๆเองเนี่ยแหละ จะต้องแหกปากให้ดังขึ้นนะครับแล้วก็ตามหาความจริงเอารูปร่างหน้าตาออกมาบอกชาวโลกให้ดังๆนะครับว่า บล็อกคตอมันไม่ใช่มวยนะครับมันเป็นชื่ออาวุธกระบองสั้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แต่ทว่าทุกวันนี้นะครับกลายเป็นตะลุงที่ใหญ่คับวงการเขมรนะครับแล้วก็รัฐบาลก็ช่วยผลักดันช่วยกันถีบส่งไปให้ถึงยูเนสโกเสียงครูมวยเขมรท่านอื่นๆก็เลยแผ่วไปนะฮะโดนกลบกลืนไปค่อยๆหายไปพร้อมกับความจริงหรือเปล่า ส่วนที่พีลำนะครับลูกศิษย์ของตะลุงเนี่ยหยิบไม้สั้นมาท่อนหนึ่งมาทิ่มคอแล้วก็เล่า story บล็อกคตอนะไอ้ไม้สั้นเท่าไอ้ขิกหรือว่ายังกับไม้กดจุดนวดของหมอนวดบ้านเราเนี่ยคือไอ้ไม้ท่อนนี้จะเรียกว่ากระบองสั้นยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะเรียกว่ากระบองยังกระดากปากเลยนะครับมันสั้นขนาดนั้นน่ะแล้วก็มีอยู่คลิปนึงด้วยนะครับที่ว่าตะลุงแซนเนี่ยเคยหยิบอาวุธเนี่ยออกมาโม้นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นอาวุธหนึ่งในหลายๆอาวุธของวิชาบล็อกคตอคือโม้ต่อได้เรื่อยๆอ่ะถามจริงเหอะพกไม้สั้นเนี่ยไปสู้กับพกมีดสั้นไปเลยนะครับเอาสั้นเท่าๆกันเนี่ยแหละอะไรมันดีกว่ากันครับในสามัญสำนึกการป้องกันตัว แล้วพอจะไปค้นประวัติลุงนะครับว่าไปเรียนมวยมากับใครชื่ออะไรเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าประวัตินี่ปิดช่องทางการสืบค้นชนิดที่ว่าแสบสันมากอ่ะ โดยผมขออ้างอิงเว็บนี้นะครับเขาระบุเป็นภาษาเขมรนะครับว่าตอนอายุสิบสามเนี่ยไอ้ตาลุงเนี่ยเรียนมวยบล็อกคตอกับนายคิมลั่วแหมก็น่าจะรั่วจริงๆอะแหละ ซึ่งเป็นลุงบุญธรรมพ่อบุญธรรมของตาลุงแซนเนี่ยรับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเลี้ยงตั้งแต่เด็กแล้วตาลุงอ่ะได้เรียนมวยบล็อกคตอกับไอ้ลุงบุญธรรมคนนี้ด้วยคือประวัติแม่งสุดมากอ่ะเด็กที่ถูกพ่อบุญธรรมเนี่ยรับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยเสือกมีวิชาแก่กล้ามีวิชามวยบล็อกคตอติดตัวมาด้วยอ่ะลุงก็เลยได้เรียนด้วยตอนสิบสามขวบอย่างนี้วิชามวยบล็อกคตอนี่ก็ต้องเรียกว่าวิชามวยบุญธรรมด้วยหรือเปล่าเนี่ย แล้วสองนะครับกลับมาที่พนมเปญนะฮะ มาตามหาคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นครูมวยที่รู้จักมวยบล็อกคตอเนี่ยอ้อนวอนขอเรียนวิชาขออย่างนั้นอย่างนี้กว่าจะได้เรียนมา จนกลายมาเป็นมหาเทพบล็อกคตอนะครับผ้ากรอมาสีทองโพกหัวเป็นซุปเปอร์ไซย่าอยู่คนเดียวเลยอ่ะเรียกได้ว่าเป็นระดับแก่กล้าสูงสุดของมวยบล็อกคตอ ก็ไม่รู้แม่งใครแต่งตั้งขึ้นมานะฮะมีคำโม้ด้วยนะบอกว่ามวยบล็อกคตอเนี่ยแหมเรียกได้ว่ามี หนึ่งหมื่น กระบวนท่าเนี่ยเรียกว่าเพ้อเจ้อมากเลยอ่ะ จากข้อมูลนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าปิดตายเลยอ่ะตายไม่ให้ไปหาตามหารุ่นก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าบล็อกคตอของลุงเนี่ย มันเป็นมวยแบบไหนลุงไปเรียนจากใครมาเนี่ยสรุปของจริงนี่คือดูได้ที่กูคนเดียวมีที่กูคนเดียวใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ยอมง่ายๆนะก็คือกูจะขุดต่อของกูเหมือนกัน แล้วก็ด้วยบุญบารมีเศษแสงออร่าแห่งมวยบล็อกคตอเนี่ยมันทำให้ผมมาสะดุดใจอยู่ภาพภาพหนึ่งนะในคลิปสัมภาษณ์ของตะลุงเขียงหมูท่านนี้เนี่ยแหละแกพรรณนาว่ามาอ้อนวอนขอผู้เฒ่าผู้แก่เรียนมวยบล็อกคตอแล้วหน้าจอแม่งก็ขึ้นภาพนี้ขึ้นมาเลยนะครับเป็นภาพปริ้นมาขนาดใหญ่นะครับน่าจะแปะอยู่ในโรงฝึกของแกเป็นกลุ่มชายชุดแดงชุดน้ำเงินนะครับกำลังฝึกวิชามวยกันด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหลังเราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะภาษาอังกฤษนะครับมีคำว่าลาบ็อกขะแล้วก็มีตัวทีจากนั้นก็มีหัวบังนะครับแล้วก็เห็นอีกทีนึงก็คำว่า boxing ภาพและหลายภาพเนี่ยคือมันภาพถ่ายยุคฟิล์มนะฮะเป็นยุคแบบเรียกได้ว่า ยี่สิบสามสิบ ปีย้อนหลังลงไปแน่นอนน่ะมันเป็นภาพเก่านะครับพอผมเห็นดังนี้นะครับแม่ต่อมเสือกผมนี่ละลิกละลีเลยนะกระสันอยากจะขุดต่อทันทีเลยอ่ะคือมันน่าสนใจมากอ่ะคำเขมรอื่นๆในภาพนี่พอจะแปลได้นะครับแต่ไม่สามารถทราบชื่อคนในภาพได้เลยอ่ะ แต่ก็ไม่พ้นความเสือกสุดๆของแอดมินนะครับเพราะว่าคนในภาพนี้นะผมทราบชื่อแล้ว แล้วในตอนหน้านะครับผมจะเล่าเรื่องมวยตะลุงต่อนะ กับครูมวยปริศนาในภาพนี้นะครับว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันอย่างไร ทำไมมีภาพครูมวยท่านนี้มาแปะในโรงฝึกของตะลุงซุปเปอร์ไซย่าร่างทองมวยบล็อกคตอ การขุดในครั้งต่อไปของแอดมินนะครับเป็นการเสือกไปขุดเจอตออย่างแท้จริงเลยนะ ตอที่เรียกว่า มวยบล็อกคตอ
បុកកតោ។